คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับสู่เด็ดชาแนลวันนี้แอดก็มีแนวทางเลขเด็ดเลขสวยมาฝากท่านผู้ชมกันนะครับ คอหวยมาขอโชค ต้นประดู่ยักษ์อายุกว่า 100 ปี ไม่พลาดได้เลขเด็ด ชาวบ้านฮือฮาเมื่อดอกประดู่ยักษ์ขนาด 7 คนโอบอายุกว่า 100 ปี ร่วงหล่นเต็มพื้นลานวัดเขาพระทอง เชื่อเป็นรางดีไม่พลาดแห่ขอเลขเด็ดไปเสี่ยงโชคนะครับท่านผู้ชมครับ เมื่อวันที่ 7 พฤษภาคม 2562 บริเวณลานวัดใต้ต้นประดู่ยักษ์อายุกว่า 100 ปี ภายในวัดเขาพระทอง ตำบลเขาพระทอง อำเภอชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราช พระมหาอารยนันท์อนันโท เจ้าอาวาสวัดและพระลูกวัด ร่วมกับชาวบ้านประกอบพิธีบวชต้นไม้เนื่องในเทศกาลวันวิสาขบูชา รวมทั้งประกอบพิธีขอขมารุกขเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านให้ความเคารพนับถือ และมีความเชื่อว่าสิงสถิตอยู่ใต้ต้นประดู่ยักษ์อายุกว่า 100 ปี โดยมีการนำพระบทที่เคยห่มเจดีย์พระมหาธาตุวรมหาวิหารนครศรีธรรมราช มาห่มรอบต้นประดู่ยักษ์อายุกว่า 100 ปีทั้ง 3 ต้น เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาและความเป็นสิริมงคลนะครับ ในขณะที่บรรดาคอหวยไม่พลาดที่จะขอเลขเด็ดจากรุกขเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านนับถือ และเชื่อว่าสิงสถิตในต้นประดู่ยักษ์อายุกว่า 100 ปี เพื่อขอเลขเด็ดเสี่ยงโชคในงวดวันที่ 16 พฤษภาคมนี้ทำให้บรรยากาศภายในวัดคึกคักเป็นอย่างมากนะครับท่านผู้ชมครับ นอกจากนี้ช่วงค่ำที่ผ่านมามีบรรดาคอหวยจำนวนหนึ่งเดินทางมาพร้อมดอกไม้ธูปเทียนและน้ำแดง มากราบไหว้บนบานขอเลขเด็ด เพราะเชื่อว่าจะให้โชคลาภอย่างแน่นอน หากกราบไหว้ขอเลขเด็ดช่วงพลบค่ำส่วนเลขเด็ดคอหวยเปิดเผยว่าได้เลข 367 ครับท่านผู้ชมครับ 367 แอดก็ลงไว้ใต้จอให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ แคปหน้าจอไว้จดไว้เลยนะครับ 367 นะครับ อย่างไรก็ตามวัดเขาพระทองก็เป็นวัดเก่าแก่ในพื้นที่ มีหลวงพ่อองค์ใหญ่ที่ชาวบ้านทั้งในพื้นที่และนอกพื้นที่รวมทั้งนักท่องเที่ยวให้ความเคารพนับถือ เดินทางมากราบไหว้อย่างต่อเนื่องนะครับ เลข 367 ก็เป็นเลขที่บรรดาคอหวย ขอจากต้นประดู่ยักษ์อายุกว่า 100 ปีนะครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมก็สามารถใช้เป็นแนวทางได้นะครับ ในการเสี่ยงโชควันที่ 16 พฤษภาคมที่จะถึงนี้นะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐแอดก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ และท้ายนี้แอดก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีชัยไปกับเลข 367 ทุกท่านทุกคนเลยนะครับ รักทุกท่านครับ ขอบคุณครับ